ครับวันนี้สระปลาบ้านทุ่งจังหันนะครับ
ปลาโคตรเยอะเลยครับผมวันนี้
โอ้โห
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ปลาน้อยปลาน้อยสวดสวด
เออ
โอ้
โคตรเยอะเลย
คุณนะครับแบกขึ้นโอ้
ว้าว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 
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ปลาคอใหญ่
ปลาคอครับ
ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่
คุณนะครับเบิ้งมันลอยครับเออ
ว้าย
ปลาคักกระดอกระเดี่ยครับปีเนี่ย คุณนะครับ เด้อครับ เออ โอ้ เป็นไงครับ เดี๋ยวไปซองเบิ้งใน โค้งเนี่ยครับ คุณนะครับเห็นบ่ครับ
โอ้ โอ้ โอ้
คุณน่ะคุณน่ะ
เฮ้ยปลาคอปลาคอ
ใส่ปลา
ต้องให้ปุ่มบ้างดูเวลาจับปลาเนี่ยมันมักไปอยู่เอิญ
เออมาอยู่เลย โอ้ยไกลโพดพี่
มันสอบไปเวลาทำธุรกิจเลยปุ่มน่ะ
ใส่ โอ้ปลากระดอกระเดี่ย มีสวิงอีกบ่เฮ้ยมาตักเอาเลยเนี่ย สวกเอาเลย <laughs> เดี๋ยวน้อยนึงแม่
เอาแค่นี้ครับ เอาขาวหน่อย หลายตัก
ใส่ โอ้สวกเดียวเลย
ปลาเนี่ยมันหลายครับปีนี้ ปลาหน่อยปลาขาวนี่หลายครับขนาด
เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ